3 วิธีเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่สอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าอยากจะทำประกันรถแต่ว่าไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดีค่ะ วันนี้นะคะครูเอกก็เลยกรุ๊ปรวมๆเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเลือกประเภทให้เหมาะสมกับรถของเราค่ะ ถ้าเกิดว่ารถเราเป็นรถใหม่หรือว่ารถที่ยังผ่อนอยู่เนี่ยเราก็อาจจะทำเป็นชั้น 1 หรือ 2 บวกก็ได้นะคะ หรือกรณีถ้าเกิดว่ารถเราเป็นรถเก่าแล้วอาจจะมากกว่า 10 ปีไปแล้วอะค่ะ เราก็อาจจะทำเป็นประกันชั้น 2 2 บวก 3 บวกก็ได้นะคะ หรือกรณีอีกอย่างหนึ่งก็คือรถที่แบบเก่ามากๆ ไม่ค่อยใช้จอดทิ้งนานๆใช้ทีอย่างเงี้ยค่ะ เราทำชั้น 3 ติดไว้ก็ยังดีนะคะ เพราะอย่างชั้น 3 เนี่ยถึงแม้จะไม่ซ่อมรถเราก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งค่ะ หากเราพลาดเป็นฝ่ายผิดนะคะ ไปชนคนเจ็บหรือเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ย ก็มีบริษัทประกันค่ะ ที่จะเข้ามาดูแลค่าใช้จ่ายตรงนี้แทนเรานั่นเอง ข้อ 2 นะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกบริษัทประกันภัยที่มีความมั่นคงทางการเงินค่ะ ในตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีหลายบริษัทที่ปิดตัวไปนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่ในโลกออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ข้อมูลพวกนี้เราสามารถที่จะหาได้ง่าย ๆนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยในบริษัทนั้นๆนะคะ เราเข้าไปดูว่าบริษัทประกันภัยนั้นเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงินขนาดไหน มีกองทุนเงินสำรองอยู่เท่าไหร่นะคะ ขอให้เลือกบริษัทที่มีความมั่นคงค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ขอให้เพื่อนๆเลือกซื้อกับคนที่ไว้ใจได้ ให้คำแนะนำได้ และที่สำคัญติดต่อได้ในวันนี้ค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อจากช่องทางไหน จะซื้อตรงกับตัวแทนนายหน้าหรือโบรกเกอร์ หรือแม้แต่ซื้อออนไลน์เนี่ย เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาครูเอ๋ย้ำเลยนะคะ เกิดเป็นกรณีเคสชนหนัก หรือเคสที่ยากๆ เคสที่มีความซับซ้อนเนี่ย เราจะต้องติดต่อคนขายได้ เพราะเราต้องการคำแนะนำที่ถูกต้องนั่นเอง 3 วิธีในการเลือกซื้อประกันรถยนต์ เลือกประเภทให้เหมาะสมกับรถ เลือกบริษัทประกันที่มีความมั่นคง และเลือกซื้อกับคนที่ไว้ใจได้และติดต่อได้ เพราะทุกการขับขี่มีความเสี่ยงค่ะ มีประกันไว้อุ่นใจกว่า ข้อมูลในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดีและมีประโยชน์ ครูเอ๋ฝากแชร์ให้กับคนที่เราแคร์ด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ